คนที่สองคือแกงส้มนะคะคุณธนทัศน์ชัยอัดค่ะ เห็นไหมคะสีสันเนี่ยนุ่งกับกางเกงยีนก็ได้นะคะ
ครับผม ชุดคอลเลกชันน้ำท่วมที่นำเสนอในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อไปครบทั้งตัว
สิงโตนะคะคุณสิงโตน้องทันโต รวมขามค่ะ
เอาไปใส่ผสมกับเสื้อผ้าอื่นๆได้หมดครับผม
รวมงามนะคะรวมงาม
น้องสิงโตนะครับก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รุตเดอะสตาร์นะคะรุตเดอะสตาร์มาแล้วสุภรุตเตชะตานนท์ค่ะ จะร้องเพลงเขามีดวงจิตฟังนิด
โอเคครับ เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ
หันมาทางนี้ค่ะหันมาทางนี้
พอใจที่มีเธอขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อนุญาตให้ร้องคนวัยขนาดนี้เท่านั้นนะคะวัยเด็กไม่ต้องร้อง
ครับก็เป็นแฟชั่นโชว์ที่พิเศษ
น้องนิวนะคะน้องนิวชัยพลจูเลียนภูบานะคะ อ้อมจ๋าก่อนเข้าไปข้างในไหว้พี่อาร์ตสักทีได้ไหมลูกกราบที่อกกราบที่อกพี่อาร์ตนะ เข้าไปได้แล้วเปลี่ยนมาอีกชุด คุณบิ๊กทองพูนนะคะสิริพัฒน์ค่ะคุณบิ๊กนะคะคุณเสื้อสวยจังเลยค่ะ
ครับผม อันนี้ก็ ใช้ผ้าหลายชิ้นนะครับ แขนก็เป็นผ้าชิ้นหนึ่งตัวเสื้อชิ้นหลักก็อีกชิ้นหนึ่งครับแยกแยกส่วนกันหมดเลย เวลาที่วางผ้าก็คงต้องเอาผ้าเลอะทั้งหมดเนี่ยมา มากองใหญ่แล้วก็คลี่ออกมาหมดนะครับเพื่อที่จะเลือกแล้วก็มาผสมกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
พี่หนุ่มสอนรามนะคะจะจูงน้องชยพลออกมาดูสิคะใครจะหลอกกับกันอ่าประชันความหล่อกันแล้วใครจะหลอกกับกัน นะคะ
น้องชยพลเขาจะเป็นนักเดทนะครับ
เขาเป็นณเดชน์น้องชยพลนะคะเป็น ลูกชายของพลอากาศเอกรังสรรค์และท่านหญิงดวงจิตติธระนะคะ
อ้าวแล้วมาไปไหนแล้วล่ะ
เชิญค่ะกล้องขาเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะแหมขอประทานโทษวันนี้สวยจังเลย แหมเรามาควงแขนกันหน่อยเป็น
คุณก้องครับคุณก้อง ท่านผู้หญิงขอควงแขนนิดนึงนะครับด้านหน้าเวทีสนุกมากเลยนะครับตอนนี้ท่านผู้หญิงอรนุชก็คุณก็ควงแขนคุณก้องสหรัฐนะครับสังฆปรีชาในนะนามกับคณะทูตานุทูตนะครับที่กรุณามาชมแฟชั่นโชว์ในวันนี้ครับ <laughs> สนุกที่สุดคือท่านผู้หญิงอรนุชนะครับสำหรับวันนี้
น้องอะตอมใช่ไหมคะน้องอะตอมเชิญเลยลูกคุณกฤษกนก สวยสดนะคะ นักร้องจากวงแกรมแกรมมี่นะคะค่ายแกรมมี่
ตอนนี้ดารานักร้องของเราก็เดินสะดุดไปตลอดทางนะครับเพราะว่ามีแฟนคลับมารอขอถ่ายภาพด้วยตลอดทาง ซื้อได้เลยนะครับเสื้อตัวไหนที่
คุณมารี คุณมารีเอลจีเจนนี่เลเน่นะคะคุณส้มขอประทานโทษ
ตัว ได้เลยครับผม
และอันนี้สวย
ครับผมอันนี้สไลด์สีเพื่อที่จะให้มันตัดกับไอ้รอยเยิ้ม